กราบสวัสดีครับทุกคน ผม MaMoZart วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาทำเมนูแบบ healthy healthy หน่อยนั่นก็คือเมนูสลัด แต่ว่าเป็นสลัดกรอบผมซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลย เป็นสลัดแบบสำเร็จรูปมา มันน่าจะได้น้อยหน่อยอันนี้ราคา สามสิบ บาท ก็จะมีสลัดแล้วก็มีขนมปังอยู่ข้างใน นี่เป็นขนมปังอยู่ข้างในแล้วมีสลัด ซึ่ง ผมซื้อน้ำสลัดเพิ่มมาอีก เพราะไม่รู้ว่ามันจะคลุกเคล้าได้เข้ากันขนาดไหน ก็เลยซื้อน้ำสลัดเพิ่มมาอีก เออสลัดก็เป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบก่อนว่ามีอะไรบ้างพาโล่ปลากรอบ แคบหมู แคบหมูแบบกรอบแบบไร้มัน เป็นแคบหมู อันนี้น่าจะไว้กินกับพวกน้ำพริกมั้ง พวกที่กินกับน้ำพริกนุ่มหรือว่าน้ำพริกแมงดานี่แหละ จะเป็นแคบหมูแบบนี้ เป็นหมูแผ่น หมูแผ่น เมื่อก่อนเด็กๆจะขายในเซเว่น ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนจะได้เยอะกว่านี้ป่ะนะ แต่นี่มันก็ดูเบาๆหน่อย ก็ตัวต่อไปจะเป็นนี่เลย เป็นหอย หอยอะไรวะ มันคือหอยลาย เป็นหอยลายอบกรอบตาปุ้มปุ้ย หมูแผ่นเหมือนกัน แต่ว่านี่เป็นหมูแผ่นแบบม้วนของเจ้าสัว อันนี้เราก็จะมาใส่ในสลัดกรอบของเราเช่นกัน เป็นเมนู healthy เมนู healthy healthy เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ผมใช้เป็นของโกแก่นะ คือที่จริงอ่ะมันก็มีของยี่ห้ออื่นแหละ แต่ว่าโดยส่วนตัวกินของอันนี้บ่อย ก็เลยซื้ออันนี้มากิน หนังไก่โลตัสรสหม่าล่า ใช่ไหมอ่านถูกใช่ไหม เออหนังไก่กรอบรสหม่าล่า อันนี้ก็จะเผ็ดๆหน่อย อย่างสุดท้ายจะเป็นน้ำสลัด อันนี้ผมใช้เป็นน้ำสลัดแบบสูตรไขมันต่ำนะ มันจะมีกลิ่นเข้มข้นของพาร์เมซานชีสอยู่ เพื่อมาคอย ทำให้รสชาติอ่ะมันนัวขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะนัวขึ้นป่ะนะ นี่ทุกคนนี่คือหน้าตาวัตถุดิบทั้งหมดของเรานะที่เราจะมาทำสลัดกรอบ หน้าตาวัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลย ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็ไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่าเวลาแกะออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วเวลายำเราเป็นสลัดแล้วอ่ะมันจะหน้าตาเป็นยังไง ไป เนี่ยทุกคนชามผมจะใช้เป็นชามสีขาวนะเพราะว่ามันจะได้ตัดกับสีอื่นๆ คือสลัดตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้กินหรอกนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ไปทางโซนสลัดเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะ healthy healthy หน่อย สลัดก็สดพอสมควร อาจจะมีรอยอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ก็สดพอสมควร แต่มันก็เป็นกินแบบผักเลยอะเดี๋ยวผมขอลองชิมกับขนมปัง อืมขนมปัง ขนมปังเนย มันก็อร่อยดีนะ ผมว่า แต่ว่ามะเขือเทศอ่ะ ก็คือให้มาเป็นลูกเลยอ่ะ ผมนึกว่าเขาจะหั่นแต่เขาให้มาเป็นลูกเลยเนี่ย เป็นลูกอย่างนี้เลยอ่ะ ซึ่งใครที่ไม่ค่อยชอบกินมะเขือเทศอาจจะไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้ แต่ตัวผมก็กินได้หมดแหละ เนี่ยเออเขาให้มาสองลูกนะมะเขือเทศ ก็ยังสดอยู่นะ ถือว่าสดเลยอะไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยอะไร ผักเผือกก็ ถือว่าโอเคนี่ แล้วก็จะมีน้ำสลัด น้ำสลัดตัวนี้เดี๋ยวเราอาจจะใส่อีกทีตอนคลุกๆให้เข้ากัน ตัวแรกผมจะลองชิมแคบหมูก่อนว่า แคบหมูอันเนี้ยรสชาติเป็นยังไง แต่เพื่อนผมบอกแล้วว่ามันอร่อย ซึ่งตัวผมก็ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ อืม เฮ้ย อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อยมากๆ เนี่ย แคบหมูเนี่ยอร่อยมาก มันจะเค็มๆ นัวๆ หอมๆ แคบหมูเนี่ยอร่อยมาก เหมาะกับการกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าทานเล่นมาก ต่อตับถุย
เป็นก้นเหนือเจ้า
<laughs>
โตต่อไป
ทุกคนครับตัวต่อไปจะเป็นหมูแผ่นอบกรอบนะคือผมจะบอกว่าไอ้หมูแผ่นตัวเนี้ย ให้มันน้อยจริงแต่ว่ากลิ่นหอมแบบหอมมากๆอ่ะคือหอมมากๆเลยอ่ะ อืม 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 มดมาไงเนี่ย อร่อยมาก ครับตัวผมบอกว่าอร่อยมากๆอันที่จริงอ่ะบางคนอาจจะลองกินแล้วอาจจะไม่ได้อร่อยแบบผมก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆนะ แคบหมูแผ่นอันเนี้ยกับแคบหมูอันเนี้ย คือมันอร่อยอ่ะ นะจะใช้เป็นหนังไก่โลตัส รสหม่าล่าในการทำเป็นท็อปปิ้งอันต่อไปอันนี้ผมไม่เคยกินเลยนะผมบอกตรงๆอันนี้ผมไม่เคยกิน
เป็นสินค้าที่เอ่อเพิ่งมีมาไม่กี่ปี
มันเป็นสินค้าที่เพิ่งมีมาในไม่กี่ปีนี้แหละ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะหนังไก่ ทอดโลตัสรสหม่าล่าแต่มันจะดูฟูไม่เท่าตามตลาดนัดนะเพราะว่าเขาอาจจะต้องทำให้มันแห้งจนถึงที่สุดพวกน้ำออกอ่ะเพื่อรักษาให้มันสามารถอยู่ในภาชนะหรือว่าสิ่งบรรจุภัณฑ์ได้นานๆ อาจจะไม่นานมากแต่ว่าก็ต้องนานระดับหนึ่งนะครับสดนะ นี่สีก็จะตัดกันประมาณนี้เลยในสลัดของเรา งั้นผมจะมาลองชิมกันก่อนเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม คือมันทั้งกรอบทั้งมันทั้งเผ็ดในการตัดเลี่ยนได้ดีเลยอะ ตัวต่อไปจะเป็นหมูแท่งอบกรอบ original นะทุกคนจะเป็นคล้ายๆหมูแผ่นนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นแท่งๆ ส่วนตัวก็เคยกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยพวกหมูแผ่นหรือหมูแท่งเงี้ยมันจะอร่อยนะส่วนตัวของผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ถั่วฝักยาวไปที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่คือว่า มันเป็นแท่งยาวๆนะในซองหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแท่งยาวๆประมาณสี่ชิ้นผมก็เลยทำการหักแล้วก็โรยไส้ไปเป็นชิ้นๆชิ้นๆลองชิมมันก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม รสชาติมันจะออกไปทางหวานๆนะหวานๆแล้วก็เนื้อข้างในจะเหมือนจะ อาจจะดูโป่งๆหน่อยแต่ว่ามันก็ยังไม่แน่นมากเท่าไหร่แต่ว่าจะแน่นกว่าของหมูแผ่นนะ แล้วส่วนตัวผมรู้สึกว่าจะชอบอันนี้มากกว่านะมันจะออกไปทางหวานๆหน่อยหวานๆแต่ที่จริงอ่ะมีแค่นี้มันมันก็น่ากินมากๆอะนะทุกคนเนี่ย เนี่ยมีแค่นี้มันก็แบบ น่ากินมากแล้วอะตัวต่อไปนะครับจะเป็นเป็นทาโร่อบกรอบอ่าจะเป็นปลาทาโร่อบกรอบซึ่งมันเพิ่งมันจะมีตอนหลังๆนี่แหละตัวผมไม่เคยกินเลยนะทาโร่แผ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นทรงสามเหลี่ยมคล้ายๆพวกขนมแบบของ โดริโทสนะคล้ายๆกัน เนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยมาลองชิมมันก่อน ผมมองว่ารสชาติมันอะ มันจะดีกว่าปลาทาโร่ปกติเพราะปลาทาโร่ปกติมันจะแบบแผ่นใช่ไหมอาจจะเหนียวแต่ถ้าแบบนี้มันจะกรอบๆซึ่งก็จะอร่อยกว่าแล้วเราจะมีแขกพิเศษผู้ทรงคุณวุฒินั่นก็คือตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะแบ่งน้องด้วยสักชิ้นหนึ่งไอ้ลายอบกรอบ รส original ดั้งเดิมคือผมตอนแรกผมคิดว่ามันน่ามันน่าจะสีแบบสีไม่ดูเหี่ยวขนาดนี้ก็เป็นชิ้นค่อนข้างเล็กนะมันก็จะเล็กๆหน่อยนี่นี่ นี่นี่แต่พอมาอยู่ในนี้แล้ว ก็ดูน่ากินนะมันดูน่ากิน อืม อืมเกลืออันนี้ผมกินค่อนข้างบ่อยผมเลยรู้สึกชอบเป็นพิเศษก็เลยใช้เป็นวัตถุดิบตัวนี้ในการเอามา mix and match กับทั้งหมดนี้เลยนี่เดี๋ยวเราชิมก่อน อืมอร่อย อร่อยหอมมันอร่อยท้ายท้ายที่สุดนั่นคือการราดน้ำสลัดสองตัวนี้นะก็คือน้ำสลัดดั้งเดิมของ สลัดผักเรากับน้ำสลัดพาเมซานชีสตัวนี้เลย สีสันก็ดูน่ารับประทานอย่างมากเลย คือมันดูน่ากินมากๆผมบอกเลยตอนมันราดอะมันน่ากินมากๆเนี่ย นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่เรา นั่งทำการแกะแล้วก็ปรุงนี่ทุกคนหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย แต่เดี๋ยวเราจะชิมแบบ original ก่อนว่ารสชาติอย่างเงี้ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองค่อยปรุง คือที่จริงอ่ะซื้อมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างเหลือที่จะเยอะพอสมควรเลยนะแต่ว่าผมกับเพื่อนเราเล็มกินบ้างนิดหน่อยแล้วเพราะว่ามันก็เหลือเยอะอยู่ก็ลองเฉลี่ยแล้วรู้สึกว่าโอเคอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า นี่ทุกคนสลัดกรอบของเราพอคลุกแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยพอคลุกแล้วนี่ทุกคนหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวผมมาลองชิมก่อนผมจะชิมเป็น อ่าคำนี้ก่อนเลยแล้วกัน แต่รู้สึกว่าน้ำสลัดจะน้อยไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไร นี่น้ำสลัดจะน้อยไปนิดนึง อันนี้ผมจะลองเป็นชิมแบบคำนี้ก่อนนี่มีหมูแผ่นแล้วก็สลัด อืมสลัดกรอบอะรสชาติค่อนข้างไปในทางที่ดีเลยนะเพราะว่า น้ำของมายองเนสอะมันจะค่อยๆตัดพวกแบบของทอดอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ค่อยฉ่ำเหมือนเท่าแบบน้ำสลัดพวกสามกรอบอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย มันจะแบบด้วยความนัวๆกว่าของของตัวเนี้ยตัวเนี้ยพอลองมารวมกันแล้วอะมันอร่อยเลยแหละ เนี่ยแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าอร่อย อืม อร่อยมาก เราจะลองปรุงนิดหน่อย เกลือผมไม่รู้เขาเรียกว่าเกลืออะไรอ่ะ แต่ที่มันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆ คล้ายๆคนแขกหน่อยอ่ะ จะเป็นรูปประมาณนี้ พริกไทยอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราใส่พริกไทยเพิ่ม วันนี้เรามาลองชิมอีกที คือหนังไก่อ่ะที่มันเผ็ดๆอ่ะมันเข้ากันมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะมีความนัวของน้ำสลัด แล้วก็จะมีความเผ็ดของหนังไก่ ไอ้ทีนี้ทุกอย่างมันลงตัวมากเลยอ่ะ คือผมรู้สึกว่าอร่อยนะ แล้วจะมีผักข้างๆ แล้วมันจะมีผักแซมหน่อยหนึ่งอ่ะเนี่ย จะเป็น คือทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะลงตัว หรือเพราะว่ามันรสชาติดีด้วยหรือเปล่านะ เราเอาของที่มันแบบรสชาติดีมารวมกันอ่ะ พอเวลากินอ่ะมันเลยค่อนข้างที่จะอร่อยนะทุกคน เนี่ย มันจะหน้าตาแบบนี้เลยนี่ นี่ผักนี่หน่อยนี่ทุกคนหน้าตามานี่ คือมันอร่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราชิมคำนี้ก่อน ใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปหน่อย อืม โดยส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าไม่ปรุงจะอร่อยกว่า แต่ถ้าใครแบบชอบแบบความเค็มๆอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไม่ปรุงอ่ะรสชาติมันค่อนข้างที่จะโอเคลงตัวทุกอย่างเลยอ่ะ แต่ผมอยากลองปรุงเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม เวลากินกับพวกที่เป็นแบบแบบโออิชิอย่างเงี้ย โออิชิรสพวกแบบ รสใบชาดั้งเดิมอย่างเงี้ย อันนี้อร่อยมาก เป็นโออิชิรสฟ้าเขียวนะอันเนี้ย อร่อยมาก ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผม ใครที่ดูก็เอาไปลองทำกินกันได้ครับผม งบประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าๆนะ มันค่อนข้างที่จะแพงหน่อยแหละ แต่ผมหารกับเพื่อน ลองชวนเพื่อนมาหารดูครับ หรือว่าใครที่ อยากลองกินเพิ่มประสบการณ์หน่อยก็ลองดูได้แบบนานๆลองกินทีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงไปนิดนึง แต่ว่าอร่อย เอาแบบไม่ต้องปรุงเลยนะ ไม่ต้องใส่เกลือพริกไทยนะ ค่อนข้างที่จะอร่อย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเมนูอะไร หรือว่าผมจะมาทำคอนเทนต์อะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ